หนูแอบสงสัยว่าคุณแม่เนี่ยไปปฏิบัติธรรมบ่อยมากสวดมนต์นั่งสมาธิตลอดแต่ทำไมเวลาโมโหถึงควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย
อืม
เลยอยากถามว่าการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้จิตใจเขาเย็นลงเลยเหรอคะ
ที่จริงเขาไปบางคนหลายคนไปปฏิบัติด้วยวิธีคิดที่ผิดนะปฏิบัติธรรมด้วยวิธีคิดที่ผิด
อืม
ไปปฏิบัติธรรมเพื่อคิดว่าจะหลีกจะหลีกหนีจากความวุ่นวายจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนแล้ว
อืม
move move on ออกไปอยู่ในโลกของตัวเองสักพักไปหาวัดไปหาสถานนักปฏิบัติวิปัสสนาแอร์เย็นๆไปที่ที่คนมันมันมีแต่หมู่คนปฏิบัติธรรมด้วยกันนะเข้าใจป่ะแล้วมันก็เงียบหมดมัน
อา
อืมอืมอืม
ก็ได้อารมณ์อย่างหนึ่งมันก็มันก็ฟินฟินในช่วงหนึ่ง
อ่า
แต่ปัญหาคือพอไม่เข้าใจว่าวิธีประโยชน์ของการปฏิบัติจริงๆคือมันการเอาธรรมเนี่ยไปใช้ อย่างที่อาจารย์พุทธทาสบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในยุคหนึ่งคนมันมันเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมต้องไปวัดดิอยากเป็นคนมีธรรมะต้องไปวัดไปถือศีลไปอยู่วัด อาจารย์พุทธทาสจึงอธิบายมาเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ที่คุณพวกคุณคิดกันนะธรรมะกลางทุ่งนากับธรรมะในโบสถ์มันคือธรรมะอันเดียวกันฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณมา
อืม
อืม
วัดเพื่อจะเอาธรรมะคุณกลับไปบ้านคุณก็ต้องมีธรรมะด้วย ถ้าคุณคิดว่าอยู่วัดคือการ
อืม
อืม
ปฏิบัติธรรมสติของการอยู่วัดมันก็คือสติตัวเดียวกันกับที่คุณจะต้องใช้เวลาที่คุณอยู่กับลูกอยู่กับคนในครอบครัว ไม่ใช่อยู่กับพระนี่ดีมากเลยสงบนิ่งแต่อยู่กับสามีอยู่กับลูกนี่สติแตกอะไรประมาณนี้
อืม อืม
อืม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 
เออบางคน บางคนเรียบร้อยมากนะจริงบางคนเรียบร้อยมากนะกับพระเนี่ยโอ้โหอยู่ต่อหน้าพระเงียบมากเก็บกดไงเก็บกดเก็บกด
อืม <chuckles>
แต่ว่า
อืม
เสี่ยงพาบ่ได้
ไปลงกับลูกไปลงกับลูกลงกับสามีที่บ้านนี้เข้าใจผิดเลยไม่ถูกต้อง
อืม